นี่ค่ะเราอยู่กันที่สวนกะหล่ำดอกยามเย็นกันนะคะ ก็หลังจากที่เราบอกวิธีการดูแลกะหล่ำดอกกันไปแล้วใช่ไหมคะที่ทำยังไงจะให้กะหล่ำดอกขาวนวลนะคะ ก็เอาหักใบมาปิด นะคะ เพื่อเป็นการป้องกันแสงแดดหรือว่าจะชอบสีเหลืองๆได้ก็แล้วแต่นะคะแล้วแต่ชอบนะคะ เราก็เลยมีเคล็ดลับมาฝากกันนะคะ วันนี้เราก็ช่วงเย็นๆนะคะ หลังจากที่พระอาทิตย์ตกดินนะคะ ก็ใกล้จะตกแล้วแหละตอนนี้ก็ยังมีแดดอ่อนๆอยู่นะ ก็จะพามาดูแลกะหล่ำดอกนะคะใส่ปุ๋ยกะหล่ำดอก ซึ่ง หนูก็ ใช้แค่ปุ๋ยคอกนะคะ แต่ว่าวันนี้เราก็จะเพิ่มด้วยการซื้อปุ๋ยตรากระต่าย เราจะใช้ปุ๋ยเคมีนิดนึงนะคะ เพื่อในการบำรุงดินด้วยนะคะ แล้วก็เรามีการลดฮอร์โมน เดี๋ยวนะคะหนูทำฮอร์โมนเองนะ อันนี้เริ่มใช้ทำเมื่อปีที่แล้ว แต่ว่าเรามีหลายขวด อันเนี้ยจากการรดครั้งที่แล้วหนูคิดว่ามันเป็นการไล่แมลงนะคะ หนูคิดว่าแมลงน่าจะไม่ค่อยมาเจาะ เราก็มีเป็นขวดๆมาใส่ กะหล่ำนะคะ เราก็จะใช้ในการรดผักนะคะ แต่ว่าหนูดีใจมากที่นี่ค่ะกะหล่ำดอกของหนูนี่ค่ะ ก็ดีใจมากเลยค่ะที่เราได้ใช้ฮอร์โมนในครั้งนี้ด้วยในการรดผักนะคะ ก็ถือว่า ดีมากๆเลยนะคะ ก็ยังไม่ค่อยเห็นมีแมลงนะคะ อันนี้ก็จะอยู่ในช่วงแปลงทดลองเล็กๆ หลังบ้านของหนูนะคะ ก็จะปลูกนะคะ เราปลูกผักบุ้งนี่แหละค่ะง่ายสุดๆเลย แต่ว่าปีนี้เราได้ทดลองปลูกกะหล่ำดอกนะคะ ด้วยตัวเองนะคะ ก็เห็นเขาออกดอกสวยงามมากๆ เราเลยติดใจมากๆเลยนะคะ ที่ปลูกสำเร็จเป็นครั้งแรก อันที่จริงเราไม่ได้หว่านเมล็ดกล้าเองนะ เราไปขอเขามานะคะ ก็ กะหล่ำดอกเป็น พืชที่ใช้ระยะเวลาประมาณ 60 วันนะคะ เราก็คร่าวๆนะคะ ของหนูออกดอกประมาณวันที่ประมาณ 51 วันนะคะ ก็เกือบจะได้เก็บเกี่ยวแล้วนะ ก็ถือว่าดีใจเราได้ดูเขาในการเติบโตนะคะ เดี๋ยวเราก็มาดูกะหล่ำดอกของหนูกันเลย นี่ค่ะกะหล่ำดอกของหนูประมาณ 10 ต้นนะคะ แล้วก็ไปเอามาเพิ่มอีกประมาณ 20 ต้นนะคะอันนี้ก็ใบนะคะเรา มีแมลงมาแทะของเราแล้ว แต่ว่าใบยังสวยอยู่มากๆเลยนะคะ เพราะว่าหนูรดแค่ฮอร์โมนตัวตรงนี้นะ ผสมน้ำปริมาณก็เทเอาตามใจเราของเรานี่แหละค่ะ เพื่อเป็นการทดลองนะ แล้วก็อันเนี้ยใบ จะโดนแทะ แต่ว่าหนูได้หักใบไปแล้วนะคะ ตรงนี้ก็จะขาวนวลนะคะ จะไม่สีเหลืองมากเนาะ เราก็จะหักใบเพื่อเป็นการป้องกันแสงแดด แต่ว่าตัวเนี้ยความจริงก็คือเก็บได้แล้วแหละค่ะ เก็บได้แล้ว แต่ว่าเรายังคิดเมนูไม่ออกนะคะ เพราะว่าเราเพิ่งกินผัก ผัดกะหล่ำเมื่อ2วันก่อนนี้เองนะคะ แล้วก็กิน น้ำพริกลวกนะคะก็คือเอากะหล่ำมาลวกกินกับน้ำพริกเมื่อวานนี้นะคะ ก็คือเรากินกะหล่ำดอกบ่อยมาก แต่หนูกินกะหล่ำปลีไม่ได้นะ เราก็ใช้กินกะหล่ำดอกแทนนะคะ นี่ก็ยังไม่ได้หักใบนะคะ ก็เดี๋ยวหักไว้นี่แหละ ให้เขา นี้แสงแดด เอาใบใหญ่ๆดีกว่า เอาใบนี้ นี่เราบังไว้ตั้งแต่วันนี้เลยนะคะ ก็ตัวนี้เราหักใบแล้วแหละ นี่ค่ะ ตัวนี้จะสีเหลืองๆหน่อยนะคะ ส่วนตัวนี้เพิ่งออกดอกน้อยๆนะคะ ก็นี่แหละค่ะกะหล่ำดอกต้นแรกๆที่เราปลูก10ต้นเราแซมกับผักบุ้งค่ะ เดี๋ยวหนูจะ ถอนหญ้า เราจะถอนหญ้าก่อนนะคะ แป๊บหนึ่ง แล้วเราก็จะใส่ปุ๋ยนะคะ ก็ ใกล้ถอนเสร็จแล้ว เพราะว่าหนูถอนก่อนนะคะ แต่ว่า ถือว่าให้เขาได้โล่งๆกันนะคะ ค่ะ ก็จะมีหญ้า อันนี้ออกมาให้แซมให้เห็นๆนะคะ หนูก็จะถอนนะคะ ก็ตรงนี้จะเป็นผักบุ้งเราปลูกใหม่หลายรุ่นแล้วนะคะ แต่ว่า ก็ควรปลูกสับเปลี่ยนกันนะคะ เพราะว่า จะได้ไม่ ดินจะได้ไม่เสื่อมสภาพดินนะคะ แต่ว่าหนูก็จะเคยปลูกแตงกวาสลับกันแล้วใช่ไหมคะ แตงกวาบ้างนะคะ เอาแค่นี้แหละ เราจากนั้นเดี๋ยวจะมาใส่ปุ๋ยกันนะคะ ก็จะได้ยินเสียงนกเขาคอกันไปด้วยนะคะ อันนี้ผักบุ้งนะคะ อาจจะรดน้ำไม่เยอะหรือเปล่านะคะ เพราะว่ากลางวันเหี่ยวเฉามากนะคะ อากาศเริ่มร้อนแล้วนะคะ กลางคืนจะหนาวหนาวนะคะ นี่ค่ะ ก็เลยพามารีแลกซ์นะคะ รีแลกซ์กันยามเย็นนะคะ มาช่วยกันถอนหญ้านะคะ นี่ค่ะ เสร็จแล้วแหละ แค่นี้แหละค่ะ ก็อันนี้ ปุ๋ยตรงนี้ก็จะเป็น ปุ๋ยคอกนะคะ เราก็จะใส่กะหล่ำนะคะ เดี๋ยวเราจะมีปุ๋ยตรากระต่ายด้วยนิดนึงนะคะ เพราะว่า เดี๋ยวเราจะมีปุ๋ยตรากระต่ายกันด้วยนิดนึง เพราะว่าเราจะใส่ปุ๋ยเคมีด้วยนิดนึงนะคะ จะเป็นตรากระต่ายแต่ว่าเราไม่ได้ฉีดยานะ นี่ค่ะ ปุ๋ยของเราตรากระต่ายเราก็จะใส่ในนี้ก่อนนะคะ แต่ว่าหนูจะหว่านปุ๋ยคอกไปก่อน หว่านปุ๋ยตรากระต่ายไปด้วยก่อนนะคะ เดี๋ยวเรามาหว่านกันเลย นี่ค่ะก็จะหว่านจากลำต้นนะคะ น้อยๆมา แล้วเราก็จะหว่านประมาณนี้ หว่านไปเรื่อยๆ หว่านรอบข้าง ไม่ต้องใส่เยอะนะคะ เดี๋ยวหมด หว่านตรงนี้ด้วยเลย เดี๋ยวเราก็จะพรวนดินกันนะคะ นี่ค่ะหลังจากที่เราใส่ปุ๋ยเคมีกับปุ๋ยคอกเสร็จแล้วเดี๋ยวเราจะมาพรวนดินกันนะคะ ก็เราจะใช้แค่จอบแล้วก็พรวนดินแค่นั้นแหละค่ะ ก็ถือว่าเป็นการดูแลบำรุง กะหล่ำขั้นต้นนะคะ เดี๋ยวเราค่อยมารดฮอร์โมนกันในช่วงหลังกันนะคะ นี่ค่ะเราก็จะใส่ปุ๋ยคอกรอบๆตรงนี้เลยนะคะ เสร็จแล้วนะคะ หนูก็จะ พรวนดินนะคะ นี่ค่ะ